อันนี้คือรากด้านล่างนะครับ เห็นไหมเอ่ย สวัสดีครับพวกผมนะครับ Jooninfinity Channel นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอัปเดตนะครับตัว jose buono นะครับที่เราอบไว้ในถุงนะครับ ประมาณ 1 เดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้นะผมได้เปิดถุงไว้นะครับ ได้ 2 วันหรือ 3 วันเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตดูนะครับว่าอบ ไว้ 1 เดือนนะครับ มีพัฒนาการยังไงนะครับ แล้วก็ควรวางไว้ตรงไหนครับ เวลาอบนะครับ ไปดูกันเลยครับ ตามมาเลยครับ ตรงนี้ครับคือจุดที่เราวางน้องไว้นะครับ อยู่ ในร่มนะครับ ไม่เจอแสงแดดโดยตรงนะครับ ตรงนี้นะ ก็พัฒนาการน้องนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ โอเค ตรงนี้นะ วัสดุปลูกของเรานะครับ เราจะใช้เป็นตัวหินภูเขาไฟเป็นหลักนะครับ อันนี้นะ แล้วก็เป็น ตัว ดินผสมเสร็จก็จะมี สารอาหารนั้นก็จะมี peat moss นะครับ เพอร์ไลท์ vermiculite นะครับ แล้วก็มีเปลือกสนนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะ แต่ใช้หินภูเขาไฟเป็นหลักเลยนะครับ ในการชำเนาะ แล้วก็น้องมีรากติดมาแล้วนะครับ ถ้าใครเคยเห็นคลิปที่เราทำก่อนหน้านี้คือยกยอดเนาะ อันนี้ก็จะมีรากติดมาแล้ว อันนี้คือรากด้านล่างนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่คือรากด้านล่างนะครับ รากดีนะครับ แล้วก็ ใบ เปิดใหม่แล้วครับ เปิดใหม่อยู่ในถุงอบเลยนะครับ อันนี้นะ ก็จะมีดำๆปลายใบนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะ มีดำๆปลายใบนิดหน่อย ก็ ลายน้องนะครับ ต้องเลี้ยงเจอแสงนะครับ เยอะๆนะครับ เจอแสงเยอะๆใต้สแลนนะครับ ไม่ได้โดนแดดโดยตรงนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดที่ไว้นะครับ หลังจากที่เราเอาออกจากถุงอบแล้วนะครับ เราจะวางไว้ตรงนี้อยู่ประมาณอีกสัก1อาทิตย์นะครับ หรือ2อาทิตย์ก็ได้ แต่ว่าถ้าใคร รีบก็สัก1อาทิตย์นะครับ แล้วก็ไปวางจุดที่เจอแสงเยอะๆ หรือว่าจะเลี้ยงใต้ไฟ ที่ไว้ปลูกต้นไม้ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ ก็แนะนำนะครับ ตัวนี้ก็ดูวัสดุปลูกในการรดน้ำนะครับ จะเป็น3วันรดครั้งหนึ่ง หรือว่าจะเป็นอาทิตย์หนึ่งก็ได้ ถ้าใครลองน้ำไว้ที่ถาดนะครับผม แล้วก็ วิธีการใส่ปุ๋ยเนาะ ก็ถ้ารากน้องเดินดีแล้ว เราก็จะใส่ปุ๋ยไปสูตรเสมอนะครับ เป็นเทอร์โมโคสหรือออสโมโคสก็ได้นะครับ แล้วก็จะฉีดตัว ยากันเชื้อรานะครับ ไตโคโดมานะครับ ทุกๆ7วันครับ ในการดูแลรักษานะครับ ผมกันไว้ดีกับแก้นะครับ เพราะช่วงนี้ก็มีลมนะ มีพายุฝนเข้านะ กันไว้ก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ราคาตกก็ทำ เขาเรียกอะไรครับ ทำขยายพันธุ์ต่อไปนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพราะว่าเราปลูกต้นไม้ด้วยความชอบความรักต้นไหนที่เราเลือกมาปลูกก็คือต้นที่เราชอบนะครับอย่าไปตาม ไม้กระแสนะครับถ้าต้นไหนที่เราขายไม่ได้เราก็ขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆครับไม่ต้องซีเรียสถ้าจำนวนเราเยอะเราก็ขายได้เองนะครับขอบคุณมากนะครับ